ทั้งวัน ไม่ควรหยิบมายืนคู่กันเลยครับ ไม่งั้นในการยืนเลนมังกรอาจจะเละเทะได้นะครับเพราะต้องบอกว่าต้นไม้ของพ่อมันเป็นตัวล้วงครับ เฮ้ยพี่พี่ต้นไม้มันเป็นแท้งครับ ใช่ครับมันเป็นแท้งแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่ามันเป็นตัวล้วงได้ไงอะแล้วปกติต้นไม้มันอยู่กับน้องหรือเปล่าอะเออว่ะนั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนอกจากต้นไม้จะไถศัตรูออกจากซูมของเราได้แล้ว ต้นไม้จะไม่มายืนปกป้อง carry อย่างคุณแน่นอน เหตุการณ์ตัวอย่าง คู่ที่ 4 อาญากับฮีโร่หายตัวไม่ว่าจะเป็นแบทแมน เอลสุ ลิง หรือว่าคิวเลน อาญาเป็นตัวละครที่ combo กับตัวไหน ตัวนั้นก็จะเก่งขึ้นแบบ 300%แต่ไม่ใช่กับฮีโร่หายตัวครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ว่าการที่อาญาไปเกาะหัวของแบทแมน เอลสุ ลิง หรือว่าคิวเลน จะทำให้ skill หายตัวไร้ประสิทธิภาพไปเลยครับ ศัตรูจะมองเห็นว่าอาญากำลังลอยอยู่ ถ้าดูดีๆเหมือนกระสือเลยครับ เหตุการณ์ตัวอย่าง
And every big change.